สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ รายการ The Shock นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ The Shock Retro ค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะก็จะเป็นการหยิบเอาเรื่องเล่าที่หลายปีแล้วบางคนชอบมากแล้วบางคนก็ลืมเรื่องราวเหล่านี้ไปแล้ว แต่ก็ได้ถือโอกาสหยิบเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะมาถ่ายทอดมาเล่าให้คุณผู้ฟังแฟนๆ รายการ The Shock ได้ฟังใหม่ในช่วงของ The Shock Retro นี้นะคะ เรื่องหนึ่งที่วันนี้ต่ายได้หยิบมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังชื่อเรื่อง ขนลุกแค่เรื่องก็ขนลุกแล้ว ศพไม่ไหม้ตายทั้งกลม เรื่องราวนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่ถ่ายทอดโดยคุณเป็ดนะคะคุณเป็ดเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวนี้มันนานมากตั้งแต่สมัย คุณเป็ดเนี่ยอยู่ชั้นประถมซึ่งเหตุการณ์คุณเป็ดก็อยู่ร่วมในเหตุการณ์นั้นนะคะในสมัยประถม คุณเป็ดเล่าว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้คำว่าเขาอยู่บ้านนอก อยู่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองเขาบอกว่าสภาพแวดล้อมบริเวณที่เขาอยู่นั้น ค่อนข้างที่จะเป็นทุ่งนามีแต่คลองมีแต่ต้นไม้มีแต่ป่านะคะในบริเวณบ้านที่เขาอยู่ที่เขาใช้คำว่าบ้านนอกนั่นนะแล้วเหตุการณ์หนึ่งที่คุณเป็ดเล่าให้เราฟังค่ะเขาเล่าว่า มีผู้หญิงคนนึงค่ะชื่อว่าน้าใน น้าในเนี่ยเป็นผู้หญิง สาวอายุประมาณ40กว่าปีนะคะ40กว่าปีแล้วก็น้าในเนี่ยมีอาชีพลงข่าย อาชีพลงข่ายก็คือ ดัก ปลาโดยใช้ตะข่ายเนี่ยดักปลาในแม่น้ำในลำคลองละแวกนั้นนะคะดักปลาน้ำจืดพวกปลาหมอบ้างปลาตะเพียนบ้างปลานิลแล้วก็เอามาขายให้กับชาวบ้านในละแวกนั้นซึ่งการค้าขายของน้าในก็คือเขาขายโดยการพายเรือไปตามแม่น้ำลำคลองแล้วก็ไปจอดเทียบที่แต่ละบ้านที่เขาจะไปขายแล้วในทุกๆวันเนี่ยก็น้าในเขาก็จะพายเรือนะคะมาจอดเทียบบ้านของคุณเป็ดเนี่ยประมาณ ตี 5ในของทุกวันซึ่งคุณเป็ดเล่าว่าอยู่บ้านนอกเนี่ยเขาบอกตื่นเช้า ตี 5เขาก็เริ่มจะแบบตื่นละเขาก็จะได้ยินเสียงเหมือนเสียงหัวเรือกระทบกับเสาบ้าน นะน้ำมันจะพัดแล้วก็กระทบดังตึกตึกตึกเขาก็จะรู้แล้วว่าอ่ะมีเรือมาจอดเทียบแล้วเขาก็จะได้ยินเสียงน้าในเนี่ยถามคุณป้าเขาว่าเจ๊เจ๊วันนี้จะเอาปลากี่โลในทุกๆวันนะคะคุณเป็ดก็เล่าให้แบบนี้ว่าน้าในเขาก็จะมาขายเป็นประจำแล้วเขาก็เล่าด้วยว่า ครอบครัวของน้าในเนี่ยแฟนของน้าในเนี่ยเป็นคนค่อนข้างเจ้าชู้แล้วก็มีปากมีเสียงกันตลอดแล้วก็ล่าสุดที่คุณเป็ดเขาเห็นน้าในเขาบอกว่าเขาเห็นน้าในในสภาพที่น่าจะท้องอยู่ท้องโตละประมาณ 4-6 เดือนประมาณนี้นะคะเขาก็ยังคงพายเรือ มาขายปลานะคะให้กับชาวบ้านนะคุณเป็ดเขาก็ได้เจออยู่ในทุกๆวันทีนี้พออยู่มาวันหนึ่งคุณเป็ดเขาเล่าว่า น้าในเนี่ยทะเลาะกับแฟนแล้วก็มีปากเสียงค่อนข้างจะรุนแรงเลยแล้วเขาบอกว่าเหมือนมีชาวบ้านค่ะประมาณ ตี 5เนี่ยเขาเห็นน้าในเนี่ย ลงไปที่นาลงไปแม่น้ำแล้วก็ว่ายน้ำข้ามคลองเนี่ย ขณะท้องอยู่นะว่ายน้ำข้ามคลองไปอีกฝั่งที่มีต้นก้ามปูต้นใหญ่ๆอยู่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นคุณเป็ดบอกว่าน้าในเขาก็เตรียมเข็มขัดเขาบอกเป็นเข็มขัดนาคในสมัยก่อนเขาก็หยิบเข็มขัดออกมาแล้วเขาก็ พันไปที่กิ่งของต้นก้ามปู เพื่อที่จะผูกคอตาย ก็ไม่รู้ด้วยเหตุใดเขาทะเลาะหนักหนาสาหัสขนาดไหนถึงทำให้น้าในเนี่ยได้ว่ายน้ำข้ามคลองในขณะที่ตัวเองกำลังอุ้มท้องเด็กอยู่ในท้องแล้วก็ไป แขวนคอตายผูกคอตายที่กิ่งต้นก้ามปู ทีนี้คุณเป็ดเล่าให้ฟังว่าสภาพศพเนี่ย ค่อนข้างที่จะสยดสยองมาก คือพอมีชาวบ้านไปเห็นแม้กระทั่งสัปเหร่อที่วัดใกล้ๆก็ ไม่มีใครกล้าที่จะ ปลด น้าในลงจากกิ่งไม้ ทีนี้ด้วยความที่คุณเป็ดเป็นคนที่แบบเป็นเด็กที่อยากรู้อยากเห็นเขาก็เหมือนอยู่ในเหตุการณ์ก็พยายามชะเง้อพยายามดู ว่าเอ๊ะใครจะมาแบบมาช่วยปลดน้าในเขาบอกว่าเขาจำได้มี ขี้เมาประจำหมู่บ้านชื่อตาชำตาชำเนี่ยเขาก็ เดินมาที่ตรงจุดที่น้าในผูกคอตายแล้วเขาก็ปลด ศพหิ้วสภาพศพน้าใน ขณะตายทั้งกลม แล้วก็เอาไปที่วัด ทีนี้คุณเป็ดเล่าให้ฟังต่ออีกค่ะว่าในสมัยก่อนเนี่ยวัดมันก็จะไม่ได้มีเมรุ ไม่ได้เป็นเตาเผาเขาก็จะเผาแบบเชิงตะกอนนะคะ เผากลางแจ้ง แล้วก็ไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนเหมือนสมัยนี้แล้วส่วนเขามีความเชื่อว่า ศพที่ตายทั้งกลมก็คือควรจะเผาเลยทีนี้ศพนั้นเนี่ยทางสัปเหร่อเนี่ยเขาก็เอาไว้บนเชิงตะกอนแต่เย็นวันนั้นน่ะเขายังไม่ได้เผาเพราะว่าเขาต้องติดต่อญาตินะคะเพื่อให้ญาติเนี่ยมาดูศพสรุปว่าศพน้าในเนี่ยเขาก็จะต้องเผาอีกวันในวันรุ่งขึ้นคุณเป็ดเล่าให้ฟังว่าก็ด้วยความที่อยากรู้อยากเห็นด้วยความเป็นเด็กก็แอบไปดูในช่วงที่เขาเปิดให้ญาติดูศพ คุณเป็ดบอกว่าถึงกับผงะแค่วันเดียวสภาพศพแบบ มันอืดมันบวมจนแบบมันมีเลือดกลังอยู่สภาพศพนี่คือ แย่มาก แย่มากๆจริงๆนะคะแล้วมันทำให้เป็นภาพติดตาของเขาเขาแล้วบอกโห วันเดียวอืดได้ขนาดนี้แล้วก็เป็นสภาพศพที่น่ากลัวแล้วเขาก็จะยังจำติดตาได้จนถึงทุกวันนี้ แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าในช่วงของที่น้าในเสียเนี่ย สัปเหร่อเนี่ยได้บอกกับเขาว่าก็คือวันที่เขาเผาเสร็จ เผาไปผ่านไปวันหนึ่ง2 วันสัปเหร่อบอกว่าศพนั้นบวมแล้วเผาไม่ไหม้ อ่ะก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรที่ศพของน้าใน มันเผาแล้วมันไม่ไหม้นะคะแล้วบรรยากาศที่หลังจากนั้นวันสองวันสภาพของหมู่บ้านก็ต้องมีความโศกเศร้ามีความเสียใจอย่างเงี้ยเป็นธรรมดา ผ่านไป4 วันค่ะ คุณเป็ดเล่าให้ฟังว่า ตี 5เกือบตี 5:30เวลาเดิมเป๊ะๆเลยเขาก็ได้ยินเสียง เรือนะคะกระทบกับเสาบ้าน แล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงพูดมาว่าเจ๊เจ๊ วันนี้จะเอาปลากี่กิโล คุณเป็ดเล่าว่า วันนั้นค่ะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาได้ยินเสียงของน้าใน ทีนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยด้วยความที่อยากรู้อยากเห็นของคุณเป็ดค่ะเขาก็ไปถามสัปเหร่อว่า ทำไมในช่วงที่เผาน้าใน ศพมันไม่ไหม้สัปเหร่อบอกว่า คือช่วงนั้นอะเผาแล้วมันไม่ไหม้สัปเหร่อเขามีการทำพิธีนะคะในสมัยก่อนก็ไม่รู้ละเขาผ่าท้องของน้าในแล้วเขาเอาเด็กออก เหมือนเราดูหนังเรื่องนางนาคอะเนาะต้องคนที่ตายท้องกลมแล้วก็เอาเด็กออกมาเด็กก็ไม่ไหม้ แล้วเขาทำอะไรรู้ไหมคุณฟัง สัปเหร่อคนนั้นค่ะเขาเฉือน เนื้อเด็ก แล้วก็กินแล้วก็เอาจิ้มน้ำปลา ต่อหน้าคุณเป็ดคุณเป็ดบอกตกใจมากก็ไม่รู้ว่าด้วย พิธีกรรมหรือความเชื่ออะไรของสัปเหร่อคนนั้นเนี่ยค่ะที่เขาได้ทำแบบนั้นก็เลยเป็นความตกใจที่เขามาเล่าให้ฟังในครั้งนี้แล้วเขาบอกว่าจากครั้งสุดท้ายวันที่4ที่เขาได้เจอน้านายจากนั้นเขาก็ไม่เจออีกเลย แล้วเหตุการณ์นี้ก็ผ่านไปนานมากนานมากเลย ประมาณหลายปีเลยค่ะแล้วก็เขาก็ไปเจอกับคุณแม่ของเพื่อนชื่อยายทอง เขาบอกยายทองเนี่ยแกก็ไปตกปลาอยู่ที่คลองนั้นแหละแล้วแกก็บอกว่าแกเห็นผู้หญิงคนนึงค่ะพายเรือมาใส่งอบแล้วก็มาถามยายว่ายายยายแถวเนี้ยมีหมอตำแยไหมยายก็บอกโอ้อีหนูเอ้ยเดี๋ยวนี้มันมีอนามัยแล้วนู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นอนามัยอยู่ฝั่งนู้นพอชี้ไปเสร็จปุ๊บหันไปเรือลำนั้นหายไป ก็เป็นเรื่องเล่าขานกันค่ะที่ว่า อาจจะเป็นน้าในก็ได้นะคะก็เป็นเรื่องที่คุณเป็ดได้เล่าให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องที่เขาอยู่ในประสบการณ์ร่วมนะคะศพไม่ไหม้ตายทั้งกลมค่ะเป็นไงบ้างคุณผู้ฟังเรื่องนี้ พอไต่ฟังปุ๊บนี่ขนลุกเลยยิ่งตอนที่แบบสัปเหร่อมีกรรมวิธีอะไรใดๆก็แล้วแต่นี้ยิ่งชวนขนหัวลุกค่ะครั้งหน้านะคะ The Shock Retro จะมีเรื่องราวประสบการณ์สยองขวัญสั่นประสาทขนหัวลุกขนาดไหนเดี๋ยวต่ายจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็ฝากติดตามกับพี่ๆดีเจทุกท่านในช่วงของ The Shock Retro ด้วยนะคะติดตามกันครั้งใหม่ค่ะครั้งหน้ากับ The Shock Retro วันนี้หมดเวลาของดีเจกระต่ายแล้วไปแล้วสวัสดีค่ะ